สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์น้องแมมเนาะก็ น้องแมมไปเรียนที่อังกฤษมาเดี๋ยวให้น้องแมมแนะนำตัวกันนิดนึงครับผม
ครับชื่อแมมนะครับชื่อจริงลภัสกรพฤกษเกษรได้ไปเรียนอังกฤษช่วง GCSE กับ A Level ครับช่วงผมอายุประมาณ 17 ถึง 19 ปี ตอนแรกเรียนอยู่ Padworth College แล้วก็ย้ายไปเรียน A Level ที่ Oswestry ครับ
ครับ ตอนนั้นน้องแมมไปเรียน Padworth มันเป็น one year GCSE เนาะใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็น pre A level ซึ่งตอนนั้นแมมสอบ GCSE ได้กี่ตัวป่ะครับ
5ตัวครับสอบไป5ตัว
อ๋อโอเค ก็เก่งมากเลยนะก็คือแบบไปเรียนแค่ปีเดียวแล้วก็สามารถสอบผ่านได้วุฒิ GCSE มาได้เลยในตอนนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมตอนนั้นน้องแมมถึงตัดสินใจไปเรียนที่อังกฤษอะครับ
คือจริงๆพี่สาวผมเคยไปนะครับช่วงแกเรียนอยู่มปลายแม่ก็เสนอให้ผมไปเหมือนกันตอนแรกแต่ว่าผมไม่ได้ไป
ก็คือตอนนั้นจริงๆ
เพราะว่า
มีความตั้งใจจะไปเรียนอยู่แล้วแหละเผอิญอาจจะ delay หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยอาจจะทำให้ต้องเรียนที่เมืองไทยไปก่อนม.4 ช่วงหนึ่งถูกไหม
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจไปเรียนที่ Padworth ตอนนั้นเนาะ
ครับ
ตอนนั้นไปที่ Padworth ก่อนเดินทางแมมมีข้อกังวลอะไรไหมหรือว่าก็แมมสายชิลอยู่แล้วก็ไม่ได้กังวลอะไร
กังวลแค่เรื่องภาษาเลยครับตอนนั้นยังไม่ค่อยเก่งแล้วก็กลัวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่เรื่องอื่นก็ไม่ได้กลัวเลยครับ
แล้วอย่างเรื่องภาษาเนี่ยแมมภาษาเองเนี่ยจริงๆได้มีการเตรียมตัวก่อนไปเรียนต่อไหมครับในเรื่องของภาษาอังกฤษ
ไม่ค่อยเลยครับตอนนั้นเรียนที่ EPA ก็เรียนแค่วิทย์กับคณิตเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆแต่ว่าตัวภาษาไม่ได้เรียน
อ๋อแสดงว่าแมมมีการเตรียมความพร้อมเรื่องวิชาการไปบางส่วนนิดหน่อยเรียนในส่วนของวิชาเลขกับวิชาในส่วนของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษแมมก็ไปเอาตัวรอดเอาที่นู่นเลยใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่
แล้วพอไปเรียนปุ๊บตอนไปถึงที่ Padworth การเรียนยากไหมครับตามเหมือนที่คิดไว้ไหมหรือว่าง่ายกว่าเดิมหรือว่ายังไง
ยากครับยาก สองเรื่องเลยก็คือเรื่องภาษาผมก็ฟังออกแต่ว่าผมอะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องตอนนั้นนะครับ อย่างแบบพวกสปีชยังแบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนื้อหาก็ยากนิดนึง
ครับแล้วก็พอไปถึงแล้วเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเราพัฒนาเริ่มพัฒนาในช่วงผ่านไปสักประมาณกี่เดือนนะครับแมม
ประมาณ3 เดือนนะครับถึงจะเริ่มแบบว่าคล่องเริ่มคุยกับคนอื่นได้แบบว่าคล่องมากขึ้นพวกอ่านเขียนอะไรเงี้ยครับพัฒนาเร็วเหมือนครูที่นู่นเขาสอนค่อนข้างโอเคนะครับ
หมายถึงว่าครูสอน ESOL สอนโอเครวมถึงภาษาอังกฤษหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับครูภาษาอังกฤษสอนโอเคมากเลยครับสอนดีมากสอนแบบให้เข้าใจพวก grammar พวก tense อะไรเงี้ยดีมากเลยสอนตรงจุดสอนให้เข้าใจมากกว่าการจำ แล้วก็รวมถึงแบบคลาสมันเล็กด้วยครับแบบทุกคนมันเข้าถึงครูนะครับมันแบบโอเคมากกว่า
อ๋อ มันหมายโอเค เรื่อง environment เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะเรามันถูกบังคับให้เราต้องเรียนภาษาอังกฤษใช่ปะแต่ประกอบกับคลาสมันเล็กด้วยทำให้เราต้อง push ตัวเองด้วย แล้วด้วยเรื่องของความกดดันที่เราต้องไปอยู่ที่นู่นอะไรหลายๆอย่าง มันเลยทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น รวมถึงเทคนิคการสอนของครูด้วยใช่ไหมแมม
ใช่ ใช่ใช่เจออังกฤษทุกๆวันอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งแบบ เร็วขึ้น
ทีนี้พอผ่านในส่วนของ GCSE เราได้อะไรจากที่ Padworth บ้างในการไปเรียนตรงนี้
โอ้ส่วนใหญ่ได้เรื่องภาษาครับเบื้องต้นแล้วก็ได้เทคนิคในการตอบในการทำข้อสอบ แนวแบบของที่อังกฤษมันจะเป็นแนวเขียนนะครับข้อเขียนซะส่วนใหญ่ก็แบบว่าได้เทคนิคในการทำข้อสอบข้อเขียนมาแล้วก็พวกอะไรการใช้ชีวิตด้วยอยู่ด้วยตัวเองครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นปีแรกของเราเนาะถือว่ามันได้ไปปรับตัวก่อนที่จะเข้า A level ทีนี้ตอนนั้นย้ายไป A level Oswestry ความคาดหวังในการย้ายไปโรงเรียนที่อาจจะformal มากขึ้นเนี่ย เรารู้สึกว่า เป็นยังไงบ้างในพอย้ายจาก Padworth ไป Oswestry ลองเปรียบเทียบให้พี่เบสฟังนิดนึงได้ไหม
หลังจากที่เข้าไป Oswestry ก็รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรให้ทำมากขึ้น activity เยอะขึ้นแล้วก็แบบว่า สังคมมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับเจอคนอังกฤษมากขึ้นด้วย
ถูกต้องถูกต้องแล้วแมมมีเพื่อนเป็นคนอังกฤษบ้างไหมครับหรือว่าเพราะว่าบางคนบอกว่าตอนที่ไปที่ต่างประเทศอะถ้าไปตอน A level อย่างเงี้ยเพื่อนคนอังกฤษก็จะ เหมือนการที่เราจะหาเข้าหาคนอังกฤษมาอาจจะยากขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เพื่อนคนอินเตอร์ ครับ
อืม มีครับมีแล้วก็พวกที่เป็นอังกฤษที่แบบมา boarding ครับพวกที่มาแบบจันทร์กับศุกร์อะไรเงี้ยครับผมก็น่าคุยกับพวกนั้นอยู่ครับ
หมายถึงพวกเด็กday student หรือว่าเป็น weekday boarder อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ Weekday Boarders
อ๋อก็คือมีอ๋อหมายความว่า Oswestry เองก็มี
อยู่บ้านด้วยกัน
อ่าโอเคโอเคแต่เสาร์อาทิตย์เขาก็กลับ
แล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็กลับบ้านไป
อ๋อโอเคเท่ากับว่าจริงๆใน
ใช่ครับ
boarding house ของที่ Oswestry ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีคนอังกฤษอยู่บ้างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
น้องแมมเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศในโรงเรียน Oswestry พอเราไปแล้วเรารู้สึกเป็นไงตอนที่เข้าไปแรก
ตอนแรกก็เขินๆอายๆนิดนึงเพราะรู้สึกว่าคนมันเยอะแล้วก็แบบว่ายังไม่ค่อยรู้จักใครอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นโรงเรียนที่ ถ้าที่นู่นเขาจะเรียกเป็น medium size ครับก็คือไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
ใช่ ใช่
ทีนี้แบบพออยู่ไปเรื่อยครูก็เริ่มจำหน้าได้แบบว่าคนโรงเรียนก็เริ่มจำหน้าได้ไงครับมันก็แบบ พอรู้จักกันบ้าง ก็ไปเรื่อยๆก็โอเคครับชอบชอบครูที่นู่นครู friendly
friendly แล้วก็ support ค่อนข้างดีด้วยเนาะใช่ไหมแมมเพราะว่าห้องเรียนหนึ่งมันกี่คนนะครับแมมครับที่ Oswestry
เฉลี่ยก็ประมาณ10นะครับ
อืมเพราะว่า sixth form มันก็เด็กก็ไม่เยอะมากแล้วเนาะ10คนก็เข้มข้นพอสมควรนะ
ใช่ใช่กลาง
ตอนนั้นที่แมมเรียน A level อ่ะแอมแมมเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ
ๆเรียน chemistry biology กับ sport science ครับ
ตอนนั้นตั้งใจว่าจะเข้าคณะ Sport Science ที่อังกฤษเนาะใช่ไหมก็เลยเรียนด้านนี้
ตอนแรกว่าจะเข้า sport science ครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น nutrition แต่มันก็ area เดียวกันอยู่ดีครับ
อืมอืมอืมแล้วก็แล้วสุดท้ายเราสอบได้เกรดเท่าไหร่บ้างครับ ตอน A level จบ
AAB ครับ
AAB โอเคโอเคจริงๆแล้วอ่ะน้องแมมเป็นคนหนึ่งที่เรียนค่อนข้าง พี่เบสบอกว่าเรียนเก่งแต่ว่าพี่เบสคือแมมไม่เคยติวเลยเท่าที่พี่เบสรู้คือมีติวก่อนไปนิดหน่อยถูกไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตั้งแต่ <laughs> คือไม่เคยเห็นใครที่เรียน A level แล้วไม่ติวแล้วได้เกรดขนาดเนี้ย แมมพอมีเทคนิคไหมครับว่าทำไมเราถึงจับอะไรได้เร็วแล้วก็เกรดออกมาได้ตรงประเด็นพอมีเทคนิคในการทำข้อสอบหรือว่าในการเรียนหนังสือไหม
ถ้าที่ผมทำนะครับก็ตั้งใจเรียนในทุกคลาสนะครับแบบ
อืม
ตั้งใจเรียนตั้งแต่ participate ในทุกคลาสฟังทุกอย่างที่อาจารย์พูด
ครับ
แล้วก็นอกเวลาเรียนก็จะมีจดโน้ตก็คือไล่จดสมมติว่าวันนี้เรียนอะไรมาก็จะไล่กลับไปทบทวนนั้นนะครับ จดโน้ตให้ทันตามที่เรียนมาช่วงสอบ ก็จะเอาโน้ตที่จดมาเนี่ย ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาทุกอย่างครับแต่ว่ามันเหมือนแบบรวมทุกอย่างมาไว้ในที่เดียวใช่ไหมครับก็ย่อจากโน้ตนั้นอีกแค่เหลือเพียงแค่หัวข้อหลักๆ แล้วก็มา test ตัวเองดูว่าเราเข้าใจทุกหัวข้อนั้นไหมอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าที่อังกฤษมันจะเน้นเป็นการเข้าใจมากกว่าการจำ คือถ้าสมมติเราเข้าใจ concept แล้วเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ
ครับ
ส่วนไอ้พวก detail เล็กๆน้อยๆถ้าจำได้ก็โอเคครับก็ได้คะแนนพวกเล็กๆเพิ่มไปอะไรอย่างนี้
ครับ แมมพี่เบนพอรู้มาว่าอย่าง A level หรือแม้แต่ GCSE ก็ตามเนี่ยเราจะต้องเขียนให้ถูกตรงตาม mark scheme
ใช่
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคือครูที่โรงเรียนเนี่ยเขามีสอนไหมว่า you เขียนอย่างนี้ you จะได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนคือเขามีสอนเรื่องนอกจากเรื่องของความรู้แล้วอ่ะเขายังมีสอนเรื่องของเทคนิคในการที่จะตอบให้ตรง mark
เทคนิคในการสอบ
อืม
มีครับมี อย่างพวกอย่างวิชา sport science ครับมันจะมีแบบ 15 mark question 15คะแนนครับก็จะแบ่งเป็น3 part อย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าต้องตอบอะไรบ้างในแต่ละ part อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็บอกว่าควรเขียนความยาวเท่าไหร่ควรเขียนเรื่องอะไรบ้างลงไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เท่ากับว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราพอรู้เทคนิคฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆมันก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งประกอบกับแมมมีการเรียนที่ค่อนข้างเป็นกระบวนการนะถ้าเท่าที่พี่เบสฟังก็คือมีจดโน้ตในตั้งใจเรียนแล้วก็มาเอาโน้ตนั้นมาทบทวนด้วยถูกไหมครับแล้วก่อนเข้าเรียนอ่ะแมมมีการเรียนก่อนเหมือนอ่านหนังสือ assignment ไปก่อนไหม ว่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องไม่นะก็คือไปฟังในห้องเลยทีเดียว
ไม่เลยครับ ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าครูที่อังกฤษเขาไม่ได้สอนเร็วครับคือแบบถ้ามึนตรงนั้นก็ขอให้เขาอธิบายใหม่ให้ได้ห้องมันเล็กเขาแบบไม่ได้เครียดว่า เวลาจะไม่พออะไรเงี้ยครับ
เหมือนถ้าให้พี่เบสมองภาพมันเหมือนบรรยากาศมันค่อนข้างเป็นกันเองมากเลยแล้วเพื่อนในห้องเรียนก็สนิทกันแล้วก็ช่วยช่วยกันเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
อืมโอเคโอเคแล้วทีนี้ในช่วงของการนอกเหนือจากเรื่องของการเรียนในชีวิตประจำวันนะอย่างเด็ก A level อ่ะเด็ก Sixth Form เนี่ยครับ มันเป็นการเรียนที่ค่อนข้างเครียดเนาะมันพี่เบสเข้าใจว่ามันเรียนรู้ด้วยตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับนอกจากเวลาที่เราต้องเรียนในห้อง มันต่างจากการเรียน GCSE ไหมน้องแมม
ผมว่าเนื้อหามันเยอะกว่า มากมากลึกกว่ามากๆแล้วแบบเนื้อหา2 ปีครับแล้วเรียน2 ปีเพื่อไปสอบช่วงท้ายๆของปีที่สองรู้สึกว่ามีเขาจะมีเขาเรียก self study session
อืม
แต่ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าคาบว่างนะครับ
ครับว่า
คาบว่าง
ว่างสำหรับแมมนี่แมมก็ทบทวนใช่ไหมไม่ได้ไปว่างเออ
ใช่ครับก็คือเป็นคาบว่างระหว่างวันนะครับแบบ แล้วแต่ว่านักเรียนจะใช้ทำอะไร
อืมโอเคเพราะว่าพี่เบคเข้าใจว่าอย่าง GCSE เนี่ยเขาไอ้ methodology ในการเรียนมันจะเป็นเรื่องของการ lecture ซะส่วนใหญ่เนาะเป็นการครูสอนแต่พอขึ้น A level sixth form แล้วเนี่ย มันจะมีคาบว่างอยู่พอสมควรเราต้องใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเหมือนกันถูกไหมครับน้องแมม
ใช่ครับ
อืม
มีส่งผลมากๆแหละถ้าใช้ ทบทวนใช้แบบให้มัน productive ก็แบบโอเคครับ
อืมอืมเพราะว่าเด็กไทยที่มาจากโรงเรียนไทยอ่ะบางทีเขาอาจจะไม่คุ้นชินเนาะพอไปเจอ A level แล้วมันมี self study period อย่างนี้เยอะๆบางคนเขาก็ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
มันก็เสียโอกาสตรงนั้นไปถูกไหมพี่เบสอยากถามนิดนึงเทคนิคในการเข้าอย่างการเข้า UCL ได้อะครับนอกจากเกรดที่เราทำได้ค่อนข้างดีแล้วอะ แมมคิดว่า จุดตรงไหนที่ทำให้เขารับเรา มีพอมีเทคนิคไหมครับสำหรับเผื่อเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
คือที่อังกฤษเขาจะมีตัวที่เรียกว่า predicted grades
อ่า
ก็คือจะได้ตอนพวกแบบเวลาสอบ mock ช่วงที่อยู่ในโรงเรียนช่วงอยู่ year 12ครับก่อนจะเริ่มสมัคร UCAS
ครับ
ก็แนะนำให้ทำตรงนั้นให้ได้ดีเพราะว่าอาจารย์เขาจะได้เห็นว่าแบบเรา ตั้งใจแล้วก็แบบ predict เขาจะได้ predict ให้เราสูง ซึ่ง predicted grade ตรงนี้ก็จะไปใช้ตอนสมัคร UCAS นะครับ
ครับ
ถ้ามันใกล้เคียงกับตัวคอร์สที่ university เขา offer ครับเขาก็จะให้ offer เรามาก็อาจจะเป็น
อืม
conditional หรือ unconditional
ครับ
ครับแล้วก็สำคัญอีกอันหนึงก็เป็น personal statement
อืม
ก็เขียนให้ตรงจุด แต่ว่าตอนตรงนี้แบบ
อืม
ครูที่โรงเรียนผมเขาก็ช่วยค่อนข้างเยอะเลยครับแบบดีมาก
แสดงว่า Oswestry เนี่ย support ทั้งเรื่องของการเรียนที่ตอบโจทย์น้องแมมด้วยในบรรยากาศก็ friendly ด้วยแล้วก็ยังมีทีมที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็น University Admission ประมาณนี้เนาะในการช่วยเหลือเด็กๆในการตรวจ SOP หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับ
แบบครูจริงๆครูทุกคนเขาแบบมีความสามารถในการแบบในเรื่องนี้แหละครับ
อืม อืมอืม
แมมแล้วอย่าง Oswestry เนี่ยจริงๆเขาเป็น non selective school แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ไม่ได้ติด rank แต่ว่าบางคนเขาก็จะหมายว่าเฮ้ยไปเรียนโรงเรียนแบบนี้แล้วจะได้วิชาการเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแมมคิดว่าเด็กเพื่อนๆในห้องหรือว่าคุณครูเนี่ยมีคุณภาพไหมครับ
มีครับมีช่วงที่ผมอยู่ก็คือแบบโอเคทุกคนเลยครับ
อืม
แบบส่วนใหญ่ก็แบบจบการศึกษามาจากที่ดีๆทั้งนั้นเลยครับ
อืม
พวกอาจารย์ทั้งหลาย แล้วก็ผมว่าไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าแบบโรงเรียน แบบต้องติดแรงหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วขึ้นอยู่กับครูด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ผมว่าครูที่นู่นก็โอเคมากเลยครับ
อืม
แบบมีนักเรียนที่แบบได้ A star ก็หลายคน
อืม
มีเหมือนกัน
โอเคทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องนอกเหนือจากการเรียนอะแมมแล้วแมมทำอะไรบ้างที่โรงเรียนครับ
ผมส่วนใหญ่เล่นกีฬาครับหลังเลิกเรียนเข้าพวกขับเข้าผมตอนนั้นอยู่ second team ฟุตบอลนะครับ
อืม
ก็มีซ้อมวันจันทร์ อย่างนี้แล้วก็แบบเล่นส่วนใหญ่ก็เล่นกีฬาแหละครับตอนหลังเลิกเรียนกับตอนกลางคืนหลัง prep time เนี่ย ไม่ค่อยทำอะไรอื่นอะไร
โอเคเพราะจริงๆแมมตั้งใจที่จะเข้า Oswestry ส่วนหนึ่งเพราะว่าอยากจะเข้าทีมกีฬาด้วยในตอนนั้น
ใช่ใช่
แล้วได้ทำไมเราเป็น second team เองอะเราไม่ได้เป็น first team อะหรือว่า first team เขาเก่ง
เพราะว่า first team เขาเก่งมากเขามีพวกทีมชาติฮ่องกงทีมชาติเวลส์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ทีมชาติอังกฤษก็มีครับพวกตัวเยาวชนนะครับ
จริงเหรอ อ๋อ
เขาค่อนข้างโหดอยู่ครับฟุตบอลทีมเขา
แล้วทีม A ทีม B มีชนกันไหม มีแข่งกันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีคือทีม B ของ Oswestry ไปชนกับทีม B ของที่อื่นไหมมี Inter School ไหม
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าที่อังกฤษถ้าแบบโรงเรียนใหญ่เขาจะมีฟุตบอลประมาณสองสามทีมนะครับมี A B C
ซึ่ง Oswestry มี2ทีม
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
แต่ก็ดีครับได้ make friend เพิ่มส่วนใหญ่ก็คนอังกฤษด้วยส่วนใหญ่
อืมอืมอืมดีละแล้วอย่างทุกวันนี้แมมก็ยังมีคุยกับเพื่อนที่อังกฤษยัง keep in touch กันอยู่ไหมครับหรือว่า
มีบ้างครับ
อ๋อยังมีอยู่บ้างเนาะก็ยังไงวันนี้พี่เบสขอบคุณมากพี่เบสกวนเวลาเท่านี้แหละ
ได้ครับ
โอเคแมมขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ